เสร็จไปอีกหนึ่งคันครับ นี่ครับ เจ้าตัวปัญหา โลโก้ วันที่ติดสีแดง <laughs> วันที่มาเปลี่ยนสีชมพูครับ <laughs> ดูครับนี่ครับ ผมเตือนแล้วนะครับ โครเมียมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าติดมานี่ตัวสร้างปัญหาเลยนะครับ อ่าลูกค้าที่ยังไม่ได้ติดหรือกำลังคิดจะเปลี่ยนนะครับ รีบให้ไวเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่จบนะครับ ลูกค้า เลือกทั้งทีนะครับ ลูกค้าเลือกของดีไปเลยนะครับ เลือกของดีที่คู่ควรกับรถของคุณนะครับอ่ะนี่คือเห็นไหมครับ ดูกันชัดๆเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันไม่จบครับ เนี่ยครับ วัสดุมันเป็น พี ยู กระป๋องกระแป้งนะครับ มันไม่ใช่ เอ บี เอส มันไม่ใช่การชุบโครเมียม มันแค่เคลือบโครเมียมมาเฉยๆเห็นไหมครับเนี่ย มันหลุดแล้วแบบนี้มันจะติดอยู่กับรถลูกค้าครับ เห็นไหมครับ เลือกทั้งทีเนี่ยครับเนี่ยแล้วข้างในมันจะก่อให้เกิดสนิม เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้วัสดุ เอ บี เอส นะครับ ที่เป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นได้ แล้วก็เป็นวัสดุที่มีคุณภาพนะครับ ลูกค้า เห็นไหมครับ พอเกิดคราบสนิมแบบนี้แล้วเดี๋ยวคราบสนิมก็จะติดกับรถลูกค้านะครับ ปัญหาที่ตามมาคือ ต้องทำสีรถใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เลือกทั้งทีเลือกให้ดีนะครับ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวไปดูงานอัปเกรดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เลือกทั้งทีเลือกของดีไปเลยครับ ราคาไม่ได้ต่างกันเลยครับ ลูกค้า อย่าให้โดนเขาหลอกนะครับ อย่าให้โดนเขาหลอก เลือกทั้งทีเลือกของที่มีคุณภาพนะครับ เลือก เก้าเก้าสองแปด
Together and just figure it out. I'd rather put on a film with you and sit on the couch, but we should get on a